สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวสิ
ชื่อขนมเค้กหวานค่ะ อยู่ทีมmarketing ค่ะ
พูดเสียงปกติ
จริงเหรอ
ทำไมต้องบีบเสียงให้มันเบาลงกลัวอะไร
ก็เป็นคนตัวเล็ก
เกรงอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ดูออกเลยเหรอคะ <laughs> ชื่อขนมเค้กค่ะ อยู่ทีม Marketing ค่ะ
ไม่ชื่อขนมเค้กหวานแล้วหรอ
เอ้ยอันนั้นเป็นชื่อในวงการนะคะ <laughs> เป็น graphic design ให้ทีม Marketing ค่ะ
หรอหน้าที่ graphic design ทีม marketing นี่เขาทำอะไรบ้างอะ
ทุกอย่างเลย <laughs> ที่เป็นดีไซน์
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็น graphic designer ที่ Primal ทำอะไรมาก่อนปะ
เป็น graphic design เหมือนกันค่ะ อยู่ที่อีกบริษัทหนึ่งค่ะ เป็นเอเจนซี่เล็กๆ ในบริษัทประกัน
แล้วมารู้จัก Primal ได้ไงอะ
โดนยิง ad ทุกวันเลยค่ะ ช่วง <laughs> หางานเขายิง ad เก่งมากบอนี้ก็เลยแบบก็เลยต้องคลิกสักหน่อยแล้วก็แบบมีตำแหน่งว่างพอดีก็เลยสมัครมาค่ะ จริง ๆ เคยได้ยินจากพี่ที่บอกเก่าว่าเขาพูดไว้แบบบอเนี้ยเขาอยากไปสมัคร แต่ว่าเขาก็ลาออกไปเลยไม่รู้ว่าเขาได้ไปสมัครหรือเปล่า แล้วพอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์มันก็สวยดีแล้วมันดูมีกิจกรรมให้ทำเยอะ เราก็เลยสมัครมาค่ะ
อ๋อไม่ใช่หน้าทำงานใช่ไหม
มันดูน่าสนุก <laughs>
หน้ามาทำกิจกรรม
น่าทำกิจกรรม
คิดว่าที่นี่ทำงานเป็นยังไงงานหนักไหม
อือฮึ
มีการคาดเดาไว้ก่อนเปล่าว่าแบบ
อือฮึ
จะเจออะไรบ้าง
คาดเดาหนูว่ามันต้องหนัก เพราะว่าหลายหลายเสียง เขาลืออ้างกันมาว่ามันหนัก แต่ว่ามันเป็นความเครียดที่ไม่เครียด ใช่ เราก็เลยรู้สึกสนุก enjoy ทุกวัน ไม่ชอบมาทำงาน
สรุปก็คือเข้ามาก็เป็นอย่างที่คิดไว้ถูกไหม
ใช่ตรงเลย แล้วก็ส่วนเนื้องานอะอาจจะแบบ รู้สึกว่าชอบที่ได้ทำอะไรหลากหลาย ไม่แน่ใจว่า graphic design คนอื่นอาจจะชอบไหม แต่โดยส่วนตัวเค้กอะชอบที่ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะมันทำให้เรารู้พวกเรื่อง marketing รู้เรื่องการถ่ายภาพ การเรียนรู้ SEO อะไรเงี้ย ค่อนข้างชอบมาก มันเหมือนเราไม่ได้เรียนรู้แค่ดีไซน์อย่างเดียว เราได้เรียนรู้ในสิ่งที่บริษัทนี้เขาทำด้วย
ไหนเล่าถึงแบบเพื่อนๆพี่ๆที่นี่สิว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ คือคนน่ารักมาก <laughs> ทุกคนน่ารักมากช่วยเหลือเต็มที่ เข้ามาวันแรกก็เจอพี่หนึ่งคนแรกเลย เขาก็ดูแบบคุยเก่งสนุกสนานชวนคุยไม่ให้เราเหงา ใช่ไม่ให้เราว่าง
อืม
สนุกสนานกับเป็นบ้ามันมีเส้นบางๆคั่นอยู่
<laughs> เออจริง แต่พูดไม่ได้เนาะเดี๋ยวตัดไปแล้วเดี๋ยวผิดใจกัน พี่หนึ่งเป็นคนชอบขำค่ะ
ชอบฟัง
อยากใช่ อยากจับเขาไปตรวจ ฉี่อยู่
แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยน่าตื่นเต้นจังเลยไหมตั้งแต่เข้ามาทำงานที่ Primal
มีรู้สึกระบบการทำงานของที่นี่กับที่อื่นมันดูแตกต่าง คือที่นี่เราค่อนข้างที่จะเสนอความคิดหรือเราค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองได้สูง และระบบการทำงานคือเราสามารถแชร์กันได้เลย ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นหัวหน้าคนนั้นจะเป็นพี่คนนี้จะเป็นน้อง เราก็คุยกันได้เลยตรงๆ ว่าเราแบบคิดอย่างนี้ เรามีดีไซน์อย่างนี้เสนอไปได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากัน
เอาเค้กเข้าใจแบบนี้เหรอ
อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
เอาจริงๆเขาอาจจะไม่ว่างแล้วก็ปล่อยให้ทำแบบเอาตัวรอดเองก็ได้นะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
ให้หนูลงเรือรอดอีกเหรอ
อ่ะแล้วปกติถ้านอกเหนือจากงานเนี่ยเวลาว่างชอบทำอะไร
เวลาว่างหนูดูซีรีส์กับทำอาหาร
อืมซีรีส์แบบสัญชาติไหน
ใช่ค่ะ สัญชาติตะวันตกชอบฝรั่งค่ะ หนูชอบเรื่อง Dark ใน Netflix สนุกที่สุด เพราะว่ามันซับซ้อนมันคิดเยอะดี มันดู ไม่ได้แบบดูย่อยง่ายเกินไป
เราเอาสิ่งที่ดูในซีรีส์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหม
อือหือ จริงๆมันก็ได้เลยแต่เรื่องที่หนูดูมันน่ากลัว
เราเรื่องอาหารเนี่ยชอบทำอาหารแบบไหน
จริงๆทำอาหารง่ายๆเป็นสปาเกตตี้ใช่ค่ะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
ปกติแล้วเค้กชอบทำงานที่บ้านหรือชอบทำงานที่ออฟฟิศมากกว่ากัน
ถ้าในสายงานหนูนะโดยส่วนตัวเป็น graphic design อะชอบ work from home มากกว่าเพราะว่าเราตื่นปุ๊บแล้วเราก็เริ่มได้เลยแต่ทำที่เนี่ยก็ดีได้เจอเพื่อนๆหรือว่าเราได้ มาเจอผู้คนมันก็จะมีความสนุกสนานมากกว่าแต่ถ้าทำที่บ้านมันก็สะดวกไม่ต้องเดินทาง
อ่ะแล้วเป็น graphic designer ที่เนี่ยมันต่างจากที่อื่นๆที่เค้กเคยทำไหม
ต่างมากแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นก็คือ
เอาตกลงต่างหรือไม่ต่าง
ต่างปานกลาง รู้สึกว่าการได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างมันทำให้เรามี skill เพิ่มขึ้นให้เรามีความรู้มากขึ้นพอเรามีความรู้มากขึ้นเราก็จะมั่นใจในตัวเองในแต่ละวันที่เรามาทำงานมากขึ้น
นอกเหนือจากงาน graphic design ที่เป็นงานหลักของเราแล้วเนี่ยอะไรที่ได้เรียนรู้ใหม่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยชอบอันนี้น่าสนใจจังอยากจะพัฒนาเพิ่ม
ค่ะ จริงๆมี2อย่างคิดในใจก็คือ motion แบบพี่บอสแล้วก็ตอนที่เข้ามาแรกอ่ะพี่หนึ่งเขาพาไปเหมือนปูพื้นฐาน marketing อันนั้นชอบมากเพราะรู้สึกว่าในด้านดีไซน์เราเวลาเราอยู่ที่ไหนมันไม่มีใครเคยที่ต้องมาบอกว่าบอเราทำอะไรยังไงอยู่แต่พอเราได้รู้ว่าบอเรากำลังทำอะไรอยู่มันทำให้เราแบบมีความรู้สึกอยากเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต่อยอดให้ทีมมันแบบไปได้ flow มากยิ่งขึ้น
เค้กประทับใจอะไรมากที่สุดตอบดีๆนะอันนี้ตอบดีๆจะมีผลต่อการประเมินโปรก็ได้
ประทับใจพี่ๆน้องๆที่ช่วยเหลือเพราะว่าอย่างเราเพิ่งมาอะเรายังไม่รู้ระบบหรือเรายังไม่รู้วิธีการทำงานที่ว่าที่เนี่ยเขามีโฟลยังไงแต่ว่าพี่ๆก็ช่วยเหลือทุกคน
งั้นไหนๆลองแกล้งชวนคนเข้ามาทำงานที่ Primal หน่อยดิว่าแบบเฮ้ยอยากทำงานที่นี่ต้องมีอะไรยังไงบ้าง
ก็ต้องมีความพร้อมพร้อมเสมอหมายถึงว่ามันไม่จำเป็นต้องพร้อม 100% แต่เราต้องพร้อมสำหรับตลอดเวลาเพื่อที่โอกาสมาเราจะได้พุ่งเข้าชนไปเลย
ตกลงต้องพร้อมไหม
ต้องพร้อม
100%แต่ว่าไม่ต้อง 100%
ไม่ต้อง 100% แต่เราต้องพร้อมตลอดเวลาพร้อม 50% เราก็มาสมัครได้
อ๋อ
เพราะว่าที่นี่สัมภาษณ์ไม่เหมือนที่อื่น
ยังไงไหนเล่าสิ
บอกไม่ได้ต้องมาสัมเอง
จะไม่เมาส์หน่อยเหรอว่าเอ้ยตอนสัมภาษณ์ฉันโดนอะไรบ้าง